คุณรู้หรือไม่ครับว่าสมองของโรเบิร์ตไอน์สไตน์เคยถูกขโมย หลังการเสียชีวิตของไอน์สไตน์นะครับ สมองของเขาเนี่ยได้นำถูกเอาไปตรวจเพิ่มเติม โดยนายฮาวีนะครับซึ่งเป็นนักพยาธิวิทยาที่โรงพยาบาลปรินตัน หลายคนคงสงสัยว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ผู้ชายผู้นี้มีมีความเฉลียวฉลาด มีความปราดเปรื่อง จินตนาการล้ำลึกมาจากไหน แต่ในบรรดาคนที่สงสัยทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครพยายามให้คำตอบไปมากกว่าโทมัสฮาวี เขาเนี่ยจะพยายามทุ่มเททุกอย่างเลยครับเพื่อไขความลับความเฉียวเฉลียวฉลาดของไอน์สไตน์ให้ได้ หลังจากฮาวีได้ชันสูตรศพของไอน์สไตน์เรียบร้อยแล้วแทนที่เขาจะนำสมองใส่คืนกะโหลกไปฮาวีได้กลับสินใจเอามันเก็บไว้ในโถแช่น้ำยาฟอร์มาลีนเก็บไว้ในห้องใต้ดินที่บ้านเขา โดยเขาคาดหวังว่าสิ่งที่เขาพยายามได้ทำลงไปเนี่ยคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความลับความเฉลียวฉลาดของไอน์สไตน์